สวัสดีปีใหม่นะครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการกินทิ้งกินขว้างนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่1นะครับของปี 2568 นะครับวันนี้นะครับเป็นตอนเช้าเดี๋ยวเรามาทำอาหารเช้าให้เพื่อนๆรับประทานกันนะครับอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมากเลยนะครับทุกคนต้องรับประทานนะเพราะว่าอาหารเช้าเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีแรงมีกำลังแล้วก็มี energy ไปตลอดทั้งวันเลยนะครับอาหารเช้าวันนี้ที่เราจะทำนะครับเป็นเมนูง่ายๆทำไม่นานนะครับทำเสร็จเพื่อนๆก็สามารถไปทำงานต่อได้เลยนะครับวันนี้เรามาทำแพนเค้กกันครับแพนเค้กทำยังไงเดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยครับไปเลย เดี๋ยวขั้นตอนแรกในการทำแพนเค้กนะครับเพื่อนๆเตรียมตัวหม้อผสมก่อนเลยนะแล้วก็ใช้ไข่นะครับ2ฟอง นี่นะไข่2ฟองนะครับเพื่อนๆตอกใส่ไปเลย จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็คือตีไข่นะครับให้มันเข้ากันก่อน ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคประมาณนี้ได้แล้วต่อไปก็ น้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายขาวนะเดี๋ยวเราใช้ประมาณครึ่งถ้วยตวงนะครับเพื่อนๆอันนี้เรากะง่ายๆนะไม่ต้องชั่ง นะครับประมาณครึ่งถ้วยตวง โอเค จากนั้นตีให้เข้ากันต่อ ต่อมานะครับเพื่อนๆตัวนมจืดนะครับ นมจืดนะครับเพื่อนๆ เราใช้นมจืดเนี่ยครึ่งถ้วยตวงเช่นกัน แล้วก็ตีต่อไป ตีให้น้ำตาลเนี่ยมันละลายนิดนึง เอาให้ตัวของตัวไข่ตัวนมแล้วก็ตัวน้ำตาลเนี่ยมันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับเพื่อนๆนี่เข้ากันประมาณนี้แล้วนะต่อไปนะครับเป็นส่วนของของแข็งนะครับวันนี้เราใช้เป็นตัว แป้งเค้กนะใครไม่มีแป้งเค้กนะครับใช้เป็นตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกัน เราใช้1ถ้วยตวงนะครับเพื่อนๆ แล้วจากนั้น นี่นะครับตัวผงฟูนะครับเพื่อนๆผงฟู เราใช้ ครึ่งช้อนชา นะ นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเบกกิ้งโซดานะครับเพื่อนๆอย่างละครึ่งช้อนชา จากนั้นเพื่อนๆก็คือตีให้เข้ากัน เนี่ยเข้ากันประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหนืดๆอย่างนี้นะครับ โอเคจากนั้นก็ใส่เนยนะครับอันนี้เป็นเนยอุ่นนะ2ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันต่อ เพิ่มกลิ่นหอมให้มันนิดนึงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราใส่กลิ่นวานิลลาลงไปหน่อยหนึ่งประมาณครึ่งช้อนชา หอมขึ้นมาเลย แล้วก็คนให้เข้ากันครั้งสุดท้าย โอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ได้ละ ก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยพักแป้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับประมาณสัก5นาทีนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมเตาก่อนละกันนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะเพื่อนๆครับหลังจากที่เตรียมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือมาวอร์มเตาเลย เอาเป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะครับเพื่อนๆ เราไม่ต้องใช้ตัวนี้นะไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับก็เพราะว่าตัวนี้เรามีใส่เนยไปแล้วนะครับมันจะไม่ติดกระทะนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นเทฟลอน รอให้กระทะร้อนแล้วเราค่อยใส่ลงไป โอเค เดี๋ยวก็นี่นะครับก็คือเพื่อให้ชิ้นมันเท่ากันนะเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะครับตัวครึ่งถ้วยตวงนะครับในการตัก พอแล้วนะเพื่อนๆเทตรงกลางเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็รอนะครับเนี่ยครับดูนะครับรอให้เนี่ยมันมีฟองอากาศผุดขึ้นมานะครับแล้วตัวขอบแพนเค้กเนี่ยมันงุ้มเข้าไปข้างในนะครับใช้เวลาในการทอดต่อด้านนะครับไม่ถึง1นาทีนะครับเพื่อนๆแต่ชิ้นใหญ่เนี่ยอาจจะประมาณ1นาทีนะครับดูฟองดูแบบขอบเป็นหลักนะครับอย่าเพิ่งกลับนะแล้วเสร็จเราค่อยกลับเห็นไหมฟองค่อยๆผุดขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพอมีตัวฟองอากาศเนี่ยขึ้นทั่วแผ่นนะแล้วคือตัวขอบมันงุ้มเข้ามาสักระยะหนึ่งอ่ะเราก็ค่อยๆกลับเป็นอีกด้านหนึ่ง นี่ประมาณ1นาที เป็นไง อ่ะ แล้วเพื่อนๆก็กลับเนี่ยฝั่งเนี้ยให้มันมีความสุกก็ประมาณเกือบ1นาทีเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าอยากให้สีมันเข้มมากเข้มน้อยนะครับเพื่อนๆสีประมาณเนี้ยมันจะเป็นเหมือนสีของโดรายากินะเนี่ย ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่นะนี่ผมความไว้40วินาทีนะครับ แล้วเราก็ทำแผ่นต่อไปเลย ทำเหมือนเดิมเลย นี่นะครับเพื่อนๆแพนเค้กของเรานะครับ2แผ่นนะครับคือมันแผ่นใหญ่เนาะเอาแค่2แผ่นก็พอนะครับเดี๋ยวเราก็คือไปเอาตัวเนยนะครับเนยจืดนะครับโปะข้างหน้าแล้วก็คือโรยเนยโรยน้ำผึ้งนิดนึงนะครับเวลารับประทานนะครับก็จะทำให้อร่อยมากขึ้นนะครับโอเค เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆแพนเค้กนะครับอาหารเช้านะครับ ทำง่ายทำไม่ยากเลยนะครับเป็นอาหารจานด่วนได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเตรียมเค้กไว้เตรียมแป้งไว้ครับเพื่อนๆก็สามารถมาทอดนะครับ2นาทีก็คือสามารถรับประทานได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับกินทิ้งกินขว้างด้วยนะครับยังไงปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับอาหารเช้านะครับและอย่าลืมติดตามคลิปของเราไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวขอไปทานอาหารเช้าก่อนไปทำงานก่อนนะครับบ๊ายบาย